สวัสดีค่ะ มาดามบ้านนาหรูหราป่าบอนมาแล้วค่ะ มื้อนี้มาดามพามาเบิ่งนี่เด้อค่ะร้าน convenience store ของโปแลนด์หรือว่าเป็นร้านสะดวกซื้อบ้านเฮาก็สิประมาณ เซเว่นอีเลฟเว่นเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ร้านนี้เลย เป็นร้านที่คนโปแลนด์ทุกคนต้องรู้จักเด้อค่ะ ถ้าอ่านแบบไทยๆจะอ่านว่าอะไรคะ ร้านแซ่บค่ะ Z A B K A แซ่บค่ะ แต่ว่า ภาษาโปแลนด์ออกเสียงว่าหน่วยตาร้านนี้ภาษาโปแลนด์ออกเสียงว่ายังไงลูก ร้านอะไรคะ ภาษาโปแลนด์สิออกเสียงว่า Żabka เด้อค่ะ Żabka แปลว่าหมวกค่ะ เดี๋ยวมาดามสิพาเขาไปเบิ่งว่าข้างในเขาขายอะไรบ้างเนาะค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเราสิเข้าไปในร้านเลยเด้อค่ะเอาลิต้าเดินเข้าไป sorry ก็สิเป็น อ่า มีโซนคือเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราเด้อค่ะ แต่ว่าสิน้อยกว่า ทางนี้ก็สิมีหนังสือแล้วก็มีของกินค่ะ เดี๋ยวมาดามเอาให้ดู มีพวกสปาเกตตีพวกอาหารแบบอุ่นแล้วก็ไปได้เลย ก็สิมีพวกสลัด แล้วก็น้ำผลไม้ คนโปแลนด์มักกินน้ำผลไม้สดสดเด้อค่ะ ก็จะมีขาย อ่า ผักสดด้วย เป็นแบบผลไม้ตามฤดูกาลเล็กๆน้อยๆค่ะ ลิต้าเดินมาอย่าพึ่ง <laughs> ลิต้าก็กวนกวน อันนี้ก็สิเป็น อ่า ขนมปังเนาะค่ะ แถบยุโรปคนโปแลนด์ก็เช่นกันเนาะค่ะ มากินขนมปังนี่เลยมาดามจะพามาดู มีอาหารโซนเอเชียด้วยแล้วที่สำคัญค่ะ อยู่ไสน้อลิต้ามาม่าเผ็ดๆคุณแม่อยู่ไหนล่ะคะ
มันยังไม่มีมาม่าเผ็ด
ไม่มีเหรอลูก มาดามอุตส่าห์ว่าสิพามาเบิ่งสิมีมาม่ายี่ห้อ อ่า ยำยำนะคะ รสต้มยำกุ้งกับกับรสเป็ดเนาะค่ะมาขาย แต่ว่าวันนี้ หมดแล้วอันนี้ก็อร่อยอยู่ค่ะอายิโนะโมะโต๊ะของไทยหรือเปล่านำขออนุญาตดูนิดนึงหืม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 อันนี้มีภาษา อ่าโปแลนด์เลยเออมาจาก Japan ด้วยค่ะ นี่ญี่ปุ่น โอเค วันนี้เดี๋ยวมาดามสิมือรุ่น เดี๋ยวมาดามเห็นมาดามสิถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็คือมีมาม่าไทยนำไม่ไม่ใช่อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ไม่ใช่ยี่ห้อมาม่า แต่ว่าเป็นยี่ห้อยำยำค่ะ มาดามกะมักมาดามมักกินเส้นสิมาโซนนี้เนาะค่ะ แล้วก็มีอะไรขายอีกอ่าลิต้าแล้วก็สิเป็นพวกอ่า deli เนาะค่ะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีขายเป็นแบบอ่าแอลกอฮอล์ด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดามสิพาไปเบิ่งอาหารแบบสำหรับ to go ก็คือสั่งแล้วกินบ้านเราก็สิเป็นพวกพวกเกี๊ยว พวกไส้กรอกอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ นี่เลยมาที่ต้องสั่งกินเด้อค่ะ นี่กาแฟแบบบ้านเราเนาะค่ะ ที่ต้องสั่งกินเลยคืออันนี้ค่ะ เป็นแบบ อ่า เป็นแผ่นขนมปังทางนอกเด้อค่ะ ทางในเขาเจ้าสิใส่มัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็สิเป็นไส้กรอกค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแซนด์วิช แล้วก็สิมีเคบับขายนำเด้อค่ะ โอเค ไปค่ะหนูนิต้า ไปเอาไอติม <chuckles> นิต้าสิกินไอติมค่ะ นางเฝ้าก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เหมือนเหมือนบ้านเรา แต่ว่าถ้าใครมาเที่ยวโปแลนด์เนี่ย ร้านนี้จะขายของค่อนข้างแพงเด้อค่ะ ก็ถ้าถ้ามีร้านอื่นก็ซื้อร้านอื่นเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดามสิพาไปเบิ่งมื้อรุ่นว่ามีร้านใดอีกเนาะค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนูนิตาบ๊ายบายค่ะ นิตาบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆด้วย